สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามียูทูบเบอร์สาย touring ท่องเที่ยวนะครับ เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับผมเดินทางคนเดียวเลยนะครับ จากภาคใต้นะครับผมตอนนี้เขาขึ้นมาถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จริงๆเขาอาจจะไปถึงประเทศอื่นแล้วแหละนะครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจว่าจะขับรถจากอินโดนีเซียเนี่ยไปถึงซาอุดิอาระเบียเลยนะครับผม ใครที่สนใจเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ก็สามารถไปดูได้ ซึ่งชื่อช่องเขามีชื่อว่าแก๊สคาริแอนกินนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่านผิดก็ต้องขออภัยเนาะน่าจะเป็นศัพท์ของทางอินโดนีเซียนั่นเองนะครับอ่ะผมมีอะไรมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความประทับใจนะครับ เกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางนะครับ จากภาคใต้จนถึงภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมเข้าไปดูเนี่ยชาวอินโดนีเซียค่อนข้างที่จะชื่นชมนะฮะถนนเมืองไทยมากๆว่าสวยสะอาดกว้างและที่สำคัญก็บอกว่าไม่มีขยะนะครับ แล้วอีกนิดนึงเขาบอกว่าไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับ คอมเมนต์ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์และแล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้คือ มักจะเปรียบเทียบกับถนนของประเทศตัวเองนะครับไอเราก็ไม่เคยไปหรอกอินโดนีเซียเนี่ยนะครับถนนเขาเป็นยังไง แต่พอได้ยินเขาพูดมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเออถนนบ้านเราคงจะดีกว่าเขาแหละ ไม่งั้นเขาคงไม่พูดแบบนี้ถูกไหมครับอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ แต่ว่านะครับผมคงไม่ได้เล่าทุกคลิปให้ฟังนะแต่คลิปที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายที่เขาอัพลงนะครับเป็นคลิปที่อัพลงเมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็เป็นคลิปสุดท้ายของช่องนี้ เพราะว่าเขายังไม่อัพโหลดคลิปลงไป สืบเนื่องมาจากนะครับผมพอไปทราบมาบอกว่ายูทูบเบอร์ท่านนี้นะครับหลังจากลงคลิปที่ไทยแล้วเขาก็ป่วยนะป่วยเลยตอนนี้ก็ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะแต่ก็นั่นแหละครับผมขอให้เขาหายเร็วๆแล้วกันนะครับ จะได้อัพคลิปวิดีโอให้เพื่อนแฟนๆชาวอินโดนีเซียได้มาดูกันต่อไปนะครับอ่ะผมจะพูดถึงคลิปที่สี่นะกันนะครับที่เขาขึ้นมาถึงจากกรุงเทพนะครับขับไปถึงภาคเหนือนะครับ ก็คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับถนนบ้านเราก็บอกว่าคอมเมนต์เยอะจริงๆแทบทุกคลิปที่ลงเกี่ยวกับประเทศไทยก็ขอบคุณชาวอินโดนีเซียนะครับอ่ะก็เปิดคลิปมาเนาะพ่อหนุ่มชาวบิ๊กไบค์ biker คนนี้ก็ถูกตำรวจสอยทันทีเลยนะครับ เพราะว่ากำลังขับรถขึ้นทางด่วนอืมนะฮะกำลังขับรถขึ้นทางด่วนซึ่งแน่นอนเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับไม่สามารถขี่ขึ้นทางด่วนได้นะก็เลยถูกตำรวจเนี่ยเรียกลงไปปรับที่โรงพักทันทีเลย หนึ่งพัน บาท เจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าเขาทำผิดนะส่วนตำรวจก็พาไปที่โรงพักพาไปจ่ายเงินนั่นเองนะครับจ่ายไปที่เรียบร้อย คลิปเนี้ยตำรวจไทยได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก เพราะว่าเออตำรวจไทยเนี่ยดูเป็นมิตรนะครับ แทนที่จะเออว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็อะไรงี้ไม่ตำรวจไทยเป็น friendly มาขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อยแล้วก็สอบถามเขาว่าคุณมาจากไหนนะครับขับไปไหนกำลังจะไปไหนอะไรเงี้ยก็สนุกสนานกันไปนะครับ ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวอินโดนีเซียเป็นอย่างมากเลยนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่อ่าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับจากการที่มาเสียค่าปรับที่โรงพักแล้วก็ขับรถขึ้นไปที่เชียงใหม่ต่อแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะเส้นทางสายเอเชียนะครับก็จะผ่านอยุธยานะครับผมก็จะผ่านอุทัยสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ไปตากไปจนถึงเชียงใหม่นั่นเองนะครับระหว่างทางเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผมยังมีแวะละหมาดด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นชาวอิสลามนั่นเองนะครับอ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปตามดูกันเองได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเราลองไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมของชาวอินโดนีเซียนะครับเกี่ยวกับถนนของเมืองไทยเนี่ยพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าพ่อหนุ่มชาวอินโดคนนี้รู้สึกทึ่งแล้วก็อึ้งมากเลยกับความมีระเบียบนะครับเกี่ยวกับความสะอาดถนนเมืองไทยนะครับผมคอมเมนต์ของท่านแรกนะครับผมของชาวอินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกว่าโครงสร้างถนนของประเทศไทยเนี่ยกว้างและก็เรียบนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถนนที่ประเทศไทยนี้เรียบมากนะครับแล้วก็ไม่มีหลุมนะครับแล้วก็ยังสามารถขับรถด้วยความเร็วมากๆได้ด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเมืองของไทยอ่ะเออมีความเรียบร้อยถนนของพวกเขาสะอาดและตำรวจก็ยังใจดีด้วยเป็นกันเองแถมมีอารมณ์ขันนั่นเองนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้เห็นถนนเมืองไทยกับตาตัวเองอ่ะแล้วเห็นแล้วรู้สึกว่าอิจฉาพวกเขาเลยเมืองไทยถนนของพวกเขาดีถนนก็เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็กว้างเป็นส่วนใหญ่เออพื้นที่ถนนกว้างเป็นส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์ต่อมานะคนนี้มาบอกว่าขอโทษทีนะผมเนี่ยเคยอยู่เมืองไทยยอมรับว่าตำรวจไทยของพวกเขาเนี่ยเก่งจริงๆนะนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวัสดีครับพี่นะครับตอนเนี้ยผมเนี่ยอาศัยอยู่เมืองไทยนะเท่าที่ผมทราบนะพี่โดนปรับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยถ้ามอเตอร์ไซค์ขับขี่เข้าทางด่วนเนี่ยมันก็จะมีจ้าป้ายเนี่ยชัดเจนนะครับพวกเขาปรับ หนึ่งพัน บาทนะถูกต้องแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหนะประเทศไทยถนนสะอาดมากไม่ค่อยเห็นขยะเกลื่อนตามท้องถนนเลยนะครับโดยเฉพาะขยะพลาสติกนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่อินโดนีเซียเนี่ยมีป้ายห้ามทิ้งขยะเหมือนกันนะแต่ใต้ป้ายทิ้งถังขยะเนี่ยมีขยะเกลื่อนเยอะมากนะครับเหมือนแบบมีป้ายห้ามทิ้งขยะเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ใต้ป้ายห้ามทิ้งนั่นแหละขยะเกลื่อนเต็มเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมรู้สึกว่าชาวไทยมุสลิมเนี่ยมีความเป็นมิตรอ่ะมากกว่าชาวอินโดนีเซียอีกนะคือผมช่วงหนึ่งเนาะเขาไปละหมาดระหว่างที่เขาขับรถผ่านเนี่ยเขาเข้าไปละหมาดนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เห็นชาวไทยมุสลิมที่นั่งละหมาดอยู่นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยตำรวจของพวกเขานี่เก่งนะเขาไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับทั้งๆที่ตามสถานการณ์เนี่ยสามารถเอาได้หรือว่าทำได้นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันหวังว่านะอินโดนีเซียนะจะสามารถ ลอกเลียนแบบนะครับถนนเมืองไทยเพราะมีความสะอาดและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนประเทศนี้ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับของชาวอินโดนีเซียเขาบอกว่าว้าวนะครับถนนของพวกเขากว้างมากนะแถมยังสะอาด มีระเบียบยางมะตอยยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับสัญญาณจราจรเนี่ยก็ ชัดเจนนะครับหมู่บ้านของพวกเขาก็เย็นสบายตานั่นเองนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็นนะถนนเรียบนะและไม่มีจอดบนถนนนะดังนั้นถนนจึงดูสะอาดพนักงานของพวกเขาก็ดูแลอยู่เสมอไม่เหมือนอินโดนีเซียเลยอ่ะโอ้โหก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์หลายร้อยหลายพันคนนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใครอยากเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูเองได้นะครับก็เป็นทัศนคติและความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับหลังจากที่มาเห็นท้องถนนบ้านเราก็ต้องยอมรับนะจริงๆแล้วผมเป็นคนไทยผมก็ใช้ถนนสายเอเชียบ่อยๆผมยังรู้สึกเลยว่าถนนบ้านเราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์แต่ก่อนมันก็กว้างอยู่แล้วนะทุกวันนี้ยิ่งกว้างไปอีกนะครับผมแล้วก็มีระบุชัดเจนเลยนะนครสวรรค์เนี่ยตรงนี้คุณขับความเร็วได้แปดสิบนะเลนนี้เลนนี้ขับได้ร้อยหนึ่งนะเลนนี้ขับได้ร้อยยี่สิบนครสวรรค์เป็นแบบนั้นเลยนะครับใครที่เคยขึ้นสายเอเชียเนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับว่าเขามีระบุความเร็วไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขี่ช้าๆไม่มีความเร็วเนี่ยก็ชิดซ้ายไปแต่ถนนดีทุกเลนนะครับอ่ะเพื่อนๆล่ะครับที่ดูคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับก็เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ช่องปักหมุดคอมเมนต์นะครับเข้าไปดูกันเองได้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ลงเป็นคลิปวิดีโอนะทุกคนนะเพราะว่าผมมีประสบการณ์ไม่ดีจาก YouTube เพราะว่าไม่ว่าจะลงเราหยิบคลิปเข้ามาลงเนี่ยเป็นวิดีโอเนี่ยมันอาจจะทำให้คลิปเนี่ยน่าดูมากขึ้นแต่มันเป็นคลิปของคนอื่นนะครับช้าเร็วนะครับยังไง YouTube มัน เตือนเราแน่นอนนะครับเผื่อๆอาจจะลบช่องเราไปนะครับเพื่อนๆดูคลิปผมก็อาจจะดูน่าเบื่อสักนิดนึงก็จะเป็นภาพนิ่งเนาะนะครับแต่เพื่อความนะฮะให้ช่องมันอยู่นานๆไม่อยากมีปัญหาก็คงจะแคปภาพมาให้ดูส่วนใครที่อยากไปดูคลิปต้นฉบับหรือ original เนี่ยผมก็จะปักหมุดไว้ให้เสมอนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจแล้วก็รับชมนะครับผมสวัสดีครับ